สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขสรุปนะคะ เลขสรุป รวมหวยดังนะคะ รวมหวยดัง เลขสรุปรวมหวยดังงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ สรุปเลขเด่นรวมหวยดังงวดนี้ เด่นอะไรบ้าง เรามาชมกันเลยจ้า เลขเด่นรวมหวยดังนี้ส่วนมากเลขท้ายเขาจะเข้านะคะ เขาจะเข้า มาดูแรงเป็นไฟ แรงเป็นไฟละลายความจน เขามา47นะคะ47เลข47นั้นมาแรงเนาะ เลข47นั้นมาแรง นี่7มาแรงนะคะ7มาแรง โดยเฉพาะเลข47เนาะ เลข47นี่ค่ะ เอามาสรุปให้ท่านพิจารณานะคะ เฮ้ยเสาชิงช้าเข้านะคะเข้า เลขชี้ขาดของ ติ๊กฮีโร่มาแบบนี้นะคะ ที่เอาเลขสรุป รวมหวยดังมาให้ท่านพิจารณานั้นก็เพราะว่า งวดที่แล้วของเขาก็เข้าเนาะ มางวดนี้ ให้คิดว่าเข้านะคะ เลขเด่นของเขา แรงเป็นไฟละลายความจนแล้วก็เลขเสาชิงช้า เข้านะคะ เฮ้ยเสาชิงช้า มา8นะคะ เสาชิงช้ามา8ถ้า8มา ก็จะเป็น86นะคะ86ส่วนเลขล่างนั้นมา0นะคะมา0 07แล้วก็04นะคะ สรุปแล้วเลขเด่นรวมหวยดังนี่แอดคิดว่า7กับ8มาแน่นอนนะคะ7กับ8มาแน่นอน รับเฉพาะก็มา8นะคะ ผีเสื้อแดงมา7ก็เอามาสรุปให้ท่านผู้ชมพิจารณาก็คือเลข8บนแล้วก็7ล่างนะคะ8บนแล้วก็7ล่าง เลขเด่นรวมหวยดังเนาะ ให้ท่านมาพิจารณาดู หวยปูก็มา8บนนะคะ8บน ไก่งามก็มา8บน9เซียนสมาธิก็มา8บนนะคะ ส่วนนกตาทิพย์นั้นมา7นะคะ7มาให้ท่านพิจารณา7นะคะเลข7ของนกตาทิพย์นะคะ ระยะนี้นกตาทิพย์ของเขาเข้าเนาะ นกตาทิพย์เข้า เลขเด่นของเขามา7นะคะมา7ส่วนบนนั้นเลขทรงพลังนั้นมา8นะคะ แต่ว่าแอดคิดว่า8เข้าบนนะคะ แต่ว่าเลข ท้ายเห็นไหม เลขทรงพลังมา8เนาะ จะมา68หรือไม่ นี่ก็เอาตรงนี้มาสรุปให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ ก็คือเลข768นะคะ768มาแน่นอนนะคะ ก็ให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดู 7 มา ท่านคิดว่า 7 มาบนหรือไม่ แต่ว่าของติ๊กฮีโร่ 7 ของเขามาล่างนะคะ ติ๊กฮีโร่ 789 มาล่าง แต่ว่ารวมหวยดังนั้น 8 ขึ้นบนนะคะ 8 ขึ้นบน ติ๊กฮีโร่ 7 มาล่างนะคะ ก็มี 72 82 แล้วก็ 92 นะคะ ล่าง 72 82 แล้วก็ 92 ส่วนรวมหวยดังนั้น แอดคิดว่าตรงนี้เข้านะคะ นี่ค่ะ ถ้า 7 มาก็คือตรงนี้นะคะ ถ้า 8 มาก็คือตรงนี้ 82 แล้วก็ 87 นี่คือเลขสรุปของเลขเด่นรวมหวยดังนะคะ มา 6 7 และก็ 68 นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์ให้นะคะ ก็เป็นแรงเชียร์แรงใจเนาะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านก็ได้นะคะ เลขเด่นรวมหวยดังงวดนี้ พอที่จะสรุปให้ท่านผู้ชมได้ว่า เลขเด่นรวมหวยดังงวดนี้ของเขามา 67 แล้วก็ 68 นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเอามาพิจารณาแล้วเลข 6 กับเลข 7 เลข 8 นั้นมาแรง สรุปแล้ว 6 7 แล้วก็ 8 นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ